ไม่มีดังนั้นกรรมจะมีได้ก็ต้องมีอะไรไปรู้มีวิญญาณไปรู้วิญญาณที่ไปตั้งในผืนนาพระองค์พระองเจตนาดังนั้นกรรมพูดได้สองแบบจะพูดตัวเนื้อธาตุเพียวเียวก็ได้หรือจะพูดว่าพิกุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนั่นคือผืนนานั้นเนี่ยมีวิญญาณไปปฏิทิตังคือไปตั้งอยู่แล้ว คู่กันสองอันคู่กันก็เรียกว่ากรรมแต่ถูกเรียกว่าเจตนาพระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมแต่นั้นเจตนาก็คือการที่มีวิญญาณเนี่ยไปปฏิทิตังทิติทีตั้งคือไปตั้งวิญญาณไปตั้งตรงไหนนั่นคือเจตนาไปตั้งตรงนั้นดังนั้นกรรมที่ไม่มีเจตนามีไหมมันก็ไม่มีถ้ามีกรรมคือมีเจตนาแต่นั้นเวลาเราบอกว่าเราไม่ได้เจตนาก็คือ มันไม่มีใจไปตั้งตรงนั้นมันมีแต่การกระทําของท่าเฉยๆเช่นยมอยากจะเดินไปหน้าวัดยมเดินจากศาลาไปหน้าวัดก็อาจจะเหยียบมดตายหรือแข้งกาหักไปหลายตัวแต่ใจยมคิดไหมว่าเราเดินครั้งนี้เราจะตั้งใจฆ่ามดมดจนตายสัตว์ทั้งหลายจงตายไม่ใช่แต่เจตนาของเราคือเดินไปหน้าวัด นั่นคือเจตนาปฏิทิตากับอารมณ์ที่ไม่ได้เป็นอกุศลกรรมบท10ขณะนั้นเราไม่ได้มีอารมณ์ฆ่าสัตว์ไม่ได้มีอารมณ์อยากลักทรัพย์ประพฤติปิดในการพูดโกหกพูดยุโยงให้เขาแตกกแตกพูดคำหยาพูดเพ้อเจอร์โลภเพ่งแรงอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นมีพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิเราไม่ได้มีอารมณ์นี้เราแค่มี พิขุทั้งหลายกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบวิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธปปเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าวเล่าภิกุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทําซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจภิกุทั้งหลายนิธานะสัมภะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิกุทั้งหลายนิธานะสัมภะ คือเหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะพิขุทั้งหลายเวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิข la ุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอย of ู uh> of of in <off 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 ่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่กรรมที่ทำสัตว ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่พิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าเวมตาตาคือความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลายพิกุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่าง คือวิบากในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันหรือว่าวิบากในอุปป,ปัปช,ชะคือในเวลาต่อมาหรือว่าวิบากในอัป,ปรปริยายะคือในเวลาต่อมาอีกพิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลายพิกุทั้งหลายกรรมนิโรธเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะอริยะอัดถังคิกมักนี้นั่นเองเป็นกรรมมะนิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ ส,ส, ada, สัมมาสติสัมมาสมาธิพิกุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งเวมัตาแห่งก <Dieses S 2> รรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้รู้ชัด ซึ่งกรรม,มนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรมจรรย์น,นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรมพิคุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเวมัตตาแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควลรทราบวิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควลรทราบกรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควลรทราบกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควลรทราบดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว